สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Nena 198 Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ เห็นข้างหน้าวันนี้ก็คงต้องรู้แล้วนะคะ ว่าจะมาทำการแกะกล่อง คอเก่าของ Chanel นะคะ ผ่านไปไม่เท่าไหร่คอใหม่มาอีกแล้วนะคะ ก็เป็น 22B Collection นะคะ ซึ่งก็ได้เปิดตัวไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ตัวเองก็ สนใจนะคะในบางชิ้น แต่บางชิ้นเนี่ยที่ได้มานะคะ ได้สั่งตั้งแต่ 2-3 คอที่ผ่านมานะคะ แต่ตอนนั้นนะไม่ได้แล้วทีนี้มาได้คอนี้นะคะ ก็ถือว่าโชคดีมาก เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะขออนุญาตเปิดชิ้นใหญ่ก่อนแล้วกันชิ้นเล็กๆก็ค่อยเปิดนะคะ ได้มานะคะทั้งหมด 1 2 3 4 4 ชิ้นด้วยกันนะคะกล่องใหญ่ของเรา เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะต้องมีทำการแกะ วางแล้วกันจะได้แกะง่ายๆ โอเค นี่ก็จะเป็นถุงผ้าของเขานะคะ พอเดาถูกไหมเอ่ย ส่วน ตัวน้องกระเป๋านะคะอยู่นี่ โอเค อย่างอื่นจะไม่พูดถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะ move on กันเลย ขออนุญาตวางกล่อง ไม่ต้องวางกล่องข้างล่างหรอกอ่ะ โอเค แกะเดี๋ยวแกะ มีความตื่นเต้นนะคะ SA บอกนะคะว่า จะได้เป็นเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดนะคะ ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก แต่ก็ไม่อยากให้ขาดเนาะ อึ๊บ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 ห่อมาดีมาก โอ้ my god ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะคะ โอ้ยสวยมาก อ่ะ เป็นคลาสสิก 9 นิ้วนะคะ ไซส์ small มาในสีเทานะคะ ซึ่งสีเทาตัวนี้เนี่ย คือมันเทามันก็มีหลายเฉดเนาะ มี เขาเรียกไงสีเทาอ่อน สีเทาเข้ม อันนี้ก็อยู่ประมาณกลางๆนะคะ คือในตัวจริงของกระเป๋าเนี่ย สีเขาจะเข้มมานิดนึงกว่าในรูปนะคะ มาในหนังคาเวียร์ อะไหล่ Light Gold Hardware นะคะ หรืออะไหล่แชมเปญนั่นเอง เขาก็มาในสายสะพาย เป็นสายคู่นะคะ หรือว่าสะพายไหล่ cross body เป็นสายเดี่ยวได้นะคะ ก็เป็นลักษณะของคลาสสิก 9 นิ้วนะคะ เป็นลักษณะ double flap นะคะ คือถ้าเป็น seasonal bag นะคะ เขาจะไม่มีการเย็บขอบตรงนี้นะคะ ก็ตัวนี้นี่เป็น seasonal bag นั่นเอง ด้านหลังเขาก็จะมี pocket 1 ช่องนะคะ ก็คลาสสิกทั่วๆไป ด้านข้าง ด้านข้าง แล้วก็พื้นกระเป๋า ด้านบนนี้เขาก็จะมี ตรงรูเป็น รอยโซ่นะคะ เป็นห่วง ทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าสวย สวยเป็นแบบนางฟ้าเลยนะคะ เปิดเข้ามาข้างใน เปิดปิดตรงนี้นะคะ ก็ยังมีสติกเกอร์อยู่ เปิดออกมานะคะ ตรงฝาเขาเนี่ยก็จะมีซิปตรงนี้นะคะ ซึ่งซิปของเขาเนี่ย ก็จะเป็นสีเดียวกันกับโทนของตัวกระเป๋านะคะ ด้านในเนี่ยเป็นช่องเล็กๆใส่อะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวแฟบเนี่ยก็จะมีช่องด้านในอยู่ตรงนี้เป็น ช่องเล็กๆนะคะ เอาไว้ใส่ ธนบัตรบิลใบเสร็จอะไรที่บางๆประมาณนั้น และอย่างที่บอกนะคะ เขาเป็น double flap ตัวโลโก้ CC ขนาดใหญ่นะคะ ด้านในก็จะเป็นช่องโล่งๆ 1 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเล็ก 2 ช่องข้างๆ ตัวนี้ Made in France นะคะ แล้วก็มีช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะไปแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าเคยทำ unboxing คลาสสิกสีดำไปแล้วนะคะ ก็ทุกอย่างเนี่ยมีความ เหมือนกันหมดนะคะ ยกเว้นตรงขอบด้านหน้ากระเป๋า อย่างถ้าเป็นสีดำเนี่ย เขาจะมีการเย็บขอบด้านหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเป็นคลาสสิกลายของเขา แต่ถ้าเป็น seasonal เขาก็จะไม่มีนะคะ อันนี้คือความเข้าใจของตัวเองนะคะ ปิด สวยมาก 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 เช็คดูแล้วนะคะ ตรงด้ายเย็บตรงนี้เนี่ย มันไม่เป็นรูบางครั้งเนี่ย มันมาเนี่ย เคยได้ สีเขียวอ่อนๆนะคะ ปรากฏว่ามันมีรูนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเช็คด้านในดูซิรอยเย็บได้ ตัวนี้ได้มาถือว่า perfect มากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่ง หนึ่งชิ้นผ่านไปนะคะ ก็เป็นคลาสสิก9นิ้วสีเทานะคะ นางสวยนางแบบ ให้เป็นนางฟ้าเลยอะปกติไม่ค่อยให้กระเป๋าเป็นนางฟ้านะ แต่ตัวนี้ให้เป็นนางฟ้าไปเลย เดี๋ยวจะได้วาง โอเค เอาวางตรงนี้แล้วกัน ชิ้นต่อไปนะคะที่ได้ ล่วง เป็นกล่องนี้นะคะ มีใครทายถูกไหมเอ่ยว่าอะไร ก็จะมาพร้อมกับตัวแคบุกนะคะ ได้มาเป็นตัว small leather good นะคะ ตัวนี้ก็คือ card holder นะคะ สี match กันนะคะกับตัวกระเป๋าคลาสสิก9สีเทานั่นเองนะคะ ก็มาพร้อมกับอะไรไลโกฮาร์ดแวร์ น้องน่ารัก ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ คิดว่าอยากได้สีที่เอามาใช้คู่กัน ตัวนี้ made in ที่ไหนเอ่ย ตัวนี้ made in France เหมือนกันนะคะ เปิดออกมาด้านหน้านะคะ เขาจะมี1ช่อง แล้วก็ช่องโล่งๆอีก1ช่อง ข้างในเนี่ย เป็นผ้านะคะ โทนสีเดียวกันกับกระเป๋าเลย ในส่วนของหนังก็มีช่วงนี้ถึงช่วงฝาตรงนี้นะคะ ด้านหลังของเขานี่ก็จะมีช่องใส่การ์ดเหมือนกัน นะคะ เปิดออกมาเนี่ยก็จะมีความช่วงนี้จะยับยับหน่อยนะคะอ๋อลืมบอกไปด้านในของกระเป๋าคลาสสิก9นิ้วเนี่ยก็เป็นหนังทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่ารุ่นไหนที่เขาออกมาจะเป็นหนัง เขาจะไม่เป็นผ้าบุเนาะโอเค ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็เพิ่งเคยซื้อรุ่นนี้นะคะ ปกติเนี่ยไม่ได้ซื้อ มีกระเป๋าเงินของ Chanel เนี่ย ชิ้น2ชิ้นแค่นั้นนะคะ ไม่ได้มีเยอะอะไรเลย เพราะว่าปกติแล้วไม่ใช่เป็นคนบ้าพวก small leather good เท่าไหร่นะคะ โอเค อันนี้1ชิ้นผ่านไป เดี๋ยวขออนุญาตเก็บให้เขาสวยๆแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแท็กสี เห็นไหม เขามีความแบบ สีเหมือนกัน มีความเงานะคะ แต่ว่าไม่ได้เงามาก เขาไม่ได้เป็น iridescent นะคะ ถือว่าแบบสวยสวยทำออกมาได้แบบ เลิศมาก 2 ชิ้นผ่านไป มาดูชิ้นที่ 3 นะคะ อันนี้ก็มาพร้อมกับตัว care book แชนได้มาเป็นต่างหูนะคะ คอลเลกชันนี้เนี่ยต่างหูออกมาแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ด้านบนของเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุกนะคะ แล้วก็ห้อย CC ซึ่งตัว CC เนี่ยเขาก็จะมีคริสตัลนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบว่า detail สวยอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูสิ น้ำหนักเบามาก ตรงนี้นะคะอย่างที่บอกเขาเป็นมุกก็มาพร้อมกับอะไหล่สีทองนะคะ ก็ผสมคริสตัลสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ แก่แล้ว สวยอะแบบเบามากเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยอะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตใส่แค่ข้างเดียวนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งชิ้นนี้ก็เป็นต่างหู รู้สึกว่าตัวเองเลือกไม่ผิดเลยนะ เลือกไม่ผิดจริงๆ อายุเยอะมาเนี่ยใส่ต่างหูคู่ใหญ่ๆไม่ไหวนะคะ หูยานหมด กระดูกนี่สึกไปหมดเลยนะคะ ก็ เลือกต่างหูนี่ก็จะเลือกคู่เล็กๆเบาๆประมาณนั้นนะคะ มาดูกันอีกคู่ นะคะ เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ คอนี้ก็ได้มาแค่นี้นะคะ เป็นคู่นี้นะคะ เป็นแบบรูปหัวใจ CC อยู่ติดหูนะคะ ตัว CC เขานี่มีขนาดประมาณ1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรคริสตัลอยู่ด้วยนะคะ เพิ่มความระยิบระยับหรูหราอลังการงานสร้างมาก เป็นต่างหูคู่ที่ค่อนข้างแพงนะคะ คู่นี้ประมาณ700กว่า คู่ที่ผ่านมานี่น่าจะ600กว่า แต่ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามราคานะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ คือแบบตัวนี้เนี่ยอลังมากนะคะอลังการมาก มีมุกมีคริสตัลนะคะ คือถ้าใส่คู่นี้นะคะ ก็จะให้ลุคที่ดูแบบ ไฮโซหรูหราประมาณนั้นนะคะ น้ำหนักนี้ต้องบอกว่าเบามากนะคะ คืออย่างที่บอกเวลาซื้อเนี่ยก็จะขอเขาจับดูก่อนนะคะว่ามันหนักหรือมันเบานะคะ คือถ้าหนักนี่คือไม่เอาเลย อันนี้ detail ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปใกล้ๆนะคะ แล้วก็แปะไว้ให้ดูนะคะ เพราะว่านี่แสงมันสะท้อนเข้ามามองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะเป็นมุกสีขาวแล้วก็มีตัว CC โลโก้อยู่แบบนี้นะคะ น้ำหนักเบามากแม่ มาใส่กัน ต้องค่อยค่อยใส่นะคะ เดี๋ยวเสียบผิดแล้วขา ต่างหูนี่งอก็จะไม่ค่อยโอเคเลยนะ ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้แบบสวยมาก คือห้อยมาก็ไม่ได้แบบยาวมากนะคะ ห้อยมาขนาดกำลังสวยเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปแกะกล่อง CHANEL 22B Collection ในวันนี้ ก็ต้องขอบอกลากันแล้วนะคะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย